ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ว่าคุณเนี่ยมีพลัง แต่คุณไม่สามารถเอาพลังงานนี้ออกมาสร้างสรรค์นะคะ ให้กับโลกใบนี้ คุณยังรู้สึกว่าอะไรคือจุดแข็งในชีวิตของคุณ คุณยังคงหาอยู่ค่ะว่ามันคืออะไร หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่ติดอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าที่จะออกมาทำอะไรบางอย่างสักที ติดอยู่ในความกลัวเหล่านี้ทั้งหมด สิ่งที่หวายบอกพวกเราทุกคนก็คือว่าที่เล่าให้ฟังหมดแล้วหวายเคยเป็นมาแล้วค่ะ ใช้เวลาเกือบ10 กว่าปี ในการหาตัวเอง หาจุดแข็งของตัวเอง หาพลังงานตัวเอง และที่สำคัญนะทุกข์มากๆกับคำวิจารณ์ กับเสียงบ่นจากคนข้างนอกคำดูถูกทั้งหมด และเพราะว่าเราอยากได้ความรักอะไรบางอย่าง และนี่คือความเจ็บปวดมากๆ ยิ่งเราไขว่คว้าหาความรัก ยิ่งเราไขว่คว้าที่อยากจะเป็นที่รักได้รับคำชื่นชม ยิ่งเครียด ยิ่งกดดัน ยิ่งทำร้ายตัวเองไม่จบไม่สิ้น ซึ่งสิ่งนี้ทั้งหมดไว้ติดมา10 กว่าปีค่ะ แล้วทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จจริงๆสักทีหนึ่ง จนวันที่ไหวได้ตื่นรู้นะที่รักว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นการที่เรามองหาค่ะ จากภายนอกเพื่อให้ข้างนอกมาเติมเต็มข้างใน วันที่ไหวตื่นรู้จึงเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเติมเต็มจากข้างในก่อนที่รัก โดยเปลี่ยนเหล่านี้ทั้งหมด นั่นคือ3 step ค่ะ ที่จะทำให้เราเปลี่ยน 3 step มีอะไรบ้าง นั่นคือ 3S 3S S ที่ 1 ก็คือคุณจะต้องเปลี่ยน strategy แต่มนุษย์โดยส่วนใหญ่เข้าใจว่าเปลี่ยน strategy มันคือเปลี่ยนข้างนอก แล้วมันจะเปลี่ยนและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งกลยุทธ์เหล่านี้ทั้งหมดมีผลที่รัก แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนอีก 2 อัน ก็คือ state และ story ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ภายในค่ะ คุณต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อน วันที่ไหวตื่นรู้จริงๆ เลยไปเปลี่ยน story ให้กับตัวเองใหม่ เมื่อเปลี่ยน story ให้ตัวเองใหม่ ก็เลยได้ state ใหม่ state ที่เชื่อมั่น สภาวะอารมณ์ที่เชื่อมั่นในตัวเองสุดๆ เมื่อภายในเปลี่ยนสภาวะอารมณ์เปลี่ยน story เปลี่ยน แล้วจึงหากลยุทธ์ที่ถูกต้อง วันนั้นค่ะชีวิตแบบเปลี่ยนไปตลอดกาลจาก 3S นี้ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นที่อยากจะมาแบ่งปันพวกเรามากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเหล่านี้ทั้งหมดที่แบบบอกมาหมดแล้ว อยากที่จะ step up ดึงพลังงานที่ตัวเองมีอยู่แล้วออกมาใช้ออกจาก comfort zone หาจุดแข็งในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะที่จะสามารถมาลงทะเบียนร่วมกันกับหวายได้เพราะหวายตื่นเต้นรอบนี้จัดฟรีด้วยพิมพ์นะคะในคอมเมนต์นี้พิมพ์คำว่า step up ด่วนๆเลยนะจ๊ะที่รัก step up ใต้คอมเมนต์นี้เลยเดี๋ยวจะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้ เพื่อจะดึงพลังงานออกมาใช้ออกมาสร้างสรรค์ออกมาแบ่งปันให้กับโลกใบนี้ร่วมกันค่ะ ตื่นเต้นที่รักจ๋าพิมพ์มาในคอมเมนต์ step up แล้วเจอกันในงาน challenge bye bye ตื่นเต้นสุดๆค่ะ